มันมีช่วงขาขึ้นกับขาลงในชีวิต เขาบอกว่าเวลาขึ้นก็อย่าเหลิง เวลาลงก็ให้มีสติ บางคนก็หดหู่ในชีวิต ก็อาจจะจากโลกนี้ไปก็ได้นะ ลาโลกอะรับไม่ได้ ก็มีเวลาขึ้นก็ผยองพองขน ก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะ บางคนถ้าเกิดว่าคิดว่าสู้คดีความกันไปแล้วเนี่ย กูมีแต่ชนะชนะชนะ มันก็ไม่แน่ มันก็ไม่แน่ อืม ผมบอกตรงว่ามันก็ไม่แน่ มันเป็นอย่างนั้น บางคน คนบางคนอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ เวลาขึ้นไปอยู่บนศาลเนี่ย ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าหยาม ยามได้ การโกหกพกลมอยู่บนศาลไคฟง หลายครั้งหลายรอบศาลท่านอาจจะเชื่อ อืม แต่บางครั้งบางทีการโกหกบ่อยๆ การโกหกบ่อยๆ มันก็ไม่ได้ว่าคุณจะถูกเสมอไป มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะรอดเสมอไป มันเป็นอย่างนั้น อืม มันเป็นอย่างนั้น โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไป กรรมมันก็ไวกว่าจรวด เออ คนบางคนไปโกหกพกลมว่าไม่รู้จัก <coughs> ไม่รู้จักอีปอบที่อยู่ต่างประเทศ ต่อหน้าต่อตา มันก็เป็นไปแล้ว <laughs> สวัสดียายเจ็ดเก้าครับผม ต่อหน้าต่อตานะ ต่อหน้าต่อตาผู้พิพากษาอยู่ในนิทานเรื่องนี้ มันก็เป็นอย่างนั้น คนเรานะครับ มันไม่แน่หรอก การโกหกบ่อยๆ เป็นปกติธุระมันไม่แน่หรอก อย่าไปโกหกเขา เออ <laughs> แรกเริ่มเดิมทีอาจจะรอดนะ นี่หลายครั้งหลายรอบแล้วนะ หลายครั้งหลายรอบแล้วที่ไปโกหกเนี่ย อันนี้ผมเล่านิทานให้ฟังนะ เออ ไปบอกว่าไม่รู้จักกันกับปอบนี่นะ <laughs> แม้แต่ตัวกูเองกูยังอึ้งเลย <laughs> แม้แต่ตัวกู โอ้โถ เหมือน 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 เหมือนผมอะ ถ้าผมเข้าไปอยู่สมมตินะ ถ้าผมเข้าไปอยู่บนศาลเนี่ย ถ้าเขาถามว่าคุณรู้จัก คุณรู้จักแม่มึงไหมนี่ แม่ดอกไส้ไหม ถ้าผมบอกว่าไม่รู้จักครับ คือมันก็เหมือนโกหกตัวเอง มันจะอึกแต่ใจลึกๆอ่ะ คนทั้งโลกอ่ะรู้จัก คุณลองคิดดูนะ คุณลองคิดดูว่า คือมันพูดออกไปแล้ว ถามว่าโกหกตัวเองโกหกได้ไหม คนเรามันกล้าโกหกตัวเองได้เนี่ย มัน มันจะสุดติ่งกระดิ่งแมวขนาดไหน อืม ลองคิดดูดิ มันไม่ได้นะ เออ ครั้งแรกก็ ครั้งแรกอาจจะได้อยู่ ครั้งแรกอาจจะได้อยู่ ครั้งแรกเขาอาจจะเชื่ออยู่ อืม แต่ครั้งต่อไปมัน มัน มันไม่ได้หรอก มันไม่แน่หรอก อืม นั่นแหละ ก็เหมือนห้าไร่ใกล้เขาเลียงซานไง ห้าไร่ใกล้เขาเลียงซาน อันนี้ห้าไร่ไหนผมไม่ทราบเหมือนกันนะ ไปบอกกับ ไปบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่ได้ซื้อไง ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อ ไปบอกกับเจ้าหน้าที่ ไม่ได้ซื้อ เอ้า แล้วยายต่อเต่าว่ายังไง ก็ขายไปแล้วไง สี่แสน เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ คุณลองคิดดูสิ อ่า เออ ไม่ธรรมดานะ มัน มันกล้านะ ผมว่าคำสาบาน คำสาบานเนี่ยครับ ไม่เชื่อ แต่อย่าลบหลู่ ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นะ อืม แต่ว่ามันก็แปลกอยู่นะ คนที่ คนที่แม้แต่คำสาบาน แม้แต่คำสาบานยังไม่กลัวเลย คุณลองคิดดูสิว่าคนแบบนี้มันน่าคบไหมล่ะ คนแบบนี้มันน่ากลัวไหมล่ะ แม้แต่คำสาบานยัง แม้แต่คำสาบานเขายังไม่เกรงไม่กลัวเลยนะ คนเราไม่เกรงกลัวต่อบาป ไม่มีหิริ คือความละอายแก่ใจนะ ไม่มีโอตตัปปะคือความเกรงกลัว ต่อกฎหมายบ้านเมืองมัน โอ้ มันคบยากนะคนพวกนี้นะ มันเป็นอย่างนั้นนะทุกคน <coughs> เออ สุดท้ายใช่ไหม สุดท้ายบางสิ่งบางอย่างนะครับ น้ำลดมันก็ตอผุด มันก็ค่อยๆผุดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย กรรมมันก็คือการกระทำมัน กรรมมันคือการกระทำ ไม่ประสบ ไม่ ไม่ ไม่พบกับ คือไม่เกิดเร็วขึ้น แต่มันก็ค่อยๆคลืบคลานขึ้นมา แล้วมันก็ค่อยๆคลืบคลานขึ้นมา มันเป็นอย่างนั้น การไปใส่ร้ายป้ายสีบิดามารดา มันไม่ดีเลยนะ ผมจะบอกให้ ใครบางคนก็ไปใส่ร้ายป้ายสีว่า เฮ้ย พ่อแม่เนี่ยขี้โกง โกงที่ดิน ทั้งๆที่มันเป็นที่ดินของบิดามารดาอยู่แล้ว เขาจะไปโกงอะไร ที่ดินนั้นเป็นของพ่อของแม่อยู่แล้ว แต่ใครบางคนไปโพธนากลางหมู่บ้านบ้านยังไงรู้ไหม พ่อแม่โกงที่ดิน อืม พ่อแม่โกงที่ดิน มันมีด้วยเหรอ มันมีด้วยเหรอว่าพ่อแม่โกงที่ดิน มันมีแต่ญาติก็เรียกว่าพี่น้องทะเลาะกันเอง เออ พี่น้องทะเลาะกันเองเรื่องที่ดอกที่ดิน อันนี้ มีใครบางคนไปบอกว่าพ่อแม่โกงที่ดิน <laughs> แล้วมันมันเป็นเวรกรรมสะสมนะนะ มันเป็นเวรกรรมสะสม บอกว่าพ่อแม่ไปโกงที่ดิน พ่อแม่ไปขโมยไม้ อืม เป็นยังไงล่ะ อืม บอกว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน อืม บอกว่าพ่อแม่นี่แบ่งข้าว แบ่ง แบ่งข้าวไม่ ไม่พอกัน ไม่เท่ากัน อืม เวรกรรมนะ ใครบางคนก็ ใครบางคน ใครบางคนอยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็ ไม่ใช่ว่าแบ่งข้าวไม่ แบ่งข้าวไม่ ไม่เท่ากันหรอก บางคน คนบางคน เอ่อ คนบางคนก็ไปขโมยข้าวของตาของยายก็มีนะ <laughs> ก็เวรกรรมนะ มัน มันเป็นกรรมเล็กๆน้อยๆ อืม อืม ไปเอาข้าว ไปเอาข้าวในโรงสี เอ่อ คิดว่าเขาไม่นับ ไม่นับว่าข้าวอยู่ในโรงสีมีกี่กระสอบ อยู่ในเล้ามีกี่กระสอบ ขนเอาไปเกินอีกนะ อืม นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น สมัยแต่ก่อนเขาไม่มีเล้านะ เขาไม่มี มีเล้าเขาก็เอาไปฝากกันไว้ อืม แต่เผอิญ เผอิญมันไม่ได้เขียนชื่อไว้ <laughs> เออ อันนี้ อันนี้มัน มันเป็นกรรม มันเป็นกรรม เป็นเวรเป็นกรรมที่ค่อยๆสะสม สะสมไปเรื่อยๆนะ เหมือนข้าว ข้าวหนึ่งร้อยกระสอบอยู่ในนิทานเรื่องนี้เนี่ย เขาให้เอามาแบ่งกัน เขาให้เอามาแบ่งกันคนละห้าสิบกระสอบ อืม วันดีคืนดีข้าวมาส่ง ข้าวหนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยกระสอบอะ ข้าวหนึ่งร้อยกระสอบ ก็เอาไปหมด อืม มาบ่วะ กลัวที่สุดก็คือกลัวหมาเข้าคอกไก่นี่แหละ มันเป็นเวรกรรม มันเป็นเวรกรรมติดสอยห้อยตามนะครับ คนเราเนี่ยนะ ได้ยินไหมเนี่ย ขออนุญาตถือไปด้วย ผม ผมกลัวไก่มา มาเข้าไปคอกไก่ กลัวหมาเข้าไป กัดไก่ กับ หลักความเป็นจริง เมื่อมนุษย์เราไม่อยู่กับหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ย เออความโกรธเกลียดเครียดแค้นมันก็เลยเกิดขึ้น อืมความโกรธเกลียดเครียดแค้นมันก็เลยเกิดขึ้น ถ้ามันถ้ามันอยู่ในหลักความเป็นจริงเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นหรอก เชื่อผมดิ อืม ถ้าเรารู้ว่าสิ่งใดที่มันเป็นความจริงแล้วยังไปไปดื้อรั้นอยู่เนี่ยมันจะไม่มันจะมีปัญหาทันที มันจะมีปัญหาทันที ยกตัวอย่างง่ายๆที่ห้าไร่ใกล้เขาเลียงซาน เขาห้ามซื้อขายกัน เขาห้ามซื้อขายกัน อันนี้ต้องพูดตรงๆนะ แต่ใครบางคนก็ไปโกหกว่าไม่ได้ซื้อขาย ไม่ได้ซื้อขายก็ไม่ได้ซื้อขายสิแต่ที่สำคัญคือ ดันทุลัง ไปดันทุลัง ท้าทายท้าทายอำนาจของรัฐ ท้าทายคนที่ร้องเรียน มันมันถึงมีปัญหาเนี่ยไง มันถึงมีปัญหา ผมจะบอกให้ คือเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าถ้าเราไปไปท้าทาย ในสิ่งที่มันในสิ่งที่มันเป็นจริง คุณก็รู้อยู่แก่ใจ คุณก็คุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าเฮ้ย ถ้าไปท้าทายแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้น ในส่วนของห้าไร่ไกลเขาเลียงซานสุดท้ายเป็นยังไงครับ ถ้าดันทุลัง ดันทุรังก็มีแต่เสียเห็นไหม สุดท้ายก็ได้สูญเสียห้าไร่ใกล้เขาเลียงซานไป ได้สูญเสียไม่พอก็ต้องเป็นคดีความอีก ต้องได้เป็นคดีความกันอีก ต้องได้ขึ้นลงขึ้นศาลอีกนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น อืมอย่าไปดันทุลัง ถ้าดันทุลังแล้วมันก็มีแต่พังนั่นแหละ ต้องอยู่กับความเป็นจริงไม่ใช่ว่าโกรธเกลียดเครียดแค้นก็สาปแช่งสาบาน หยาดน้ำต้องอยู่ในความเป็นจริง อืมต้องอยู่ในความเป็นจริงถ้าถ้าเข้าใจในความเป็นจริงแล้วคุณจะคุณจะไม่มี ไม่มีโมเมนต์แบบนี้หรอกครับ คุณจะไม่มีโมเมนต์แบบนี้หรอกเชื่อผมดิ อืม ในเรื่องคดีในเรื่องเกี่ยวกับคดีของของแพะเนี่ย ผมบอกตรงๆนะ จะไม่มี ถ้าทำตาม ความถูกต้อง ถ้าทำตามให้มันถูกต้อง มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย มันจะไม่ได้มีการไปขึ้นลงขึ้นศาลไม่มี ถ้าถือความเป็นจริงนะ ถ้าได้ถือความเป็นจริงผมผมบอกตรงนะ แต่ทีนี้มันเป็นยังไงล่ะ เออ ทีนี้ถ้าถ้าไม่ไม่ปฏิบัติตามในข้อเท็จจริง อยากจะให้อยากจะให้ ศาลไคฟงเขาเป็นผู้ตัดสิน จริงๆแล้วเมื่อศาลเมื่อศาลไคฟงตัดสินแล้วเนี่ย เออ ศาลไคฟงตัดสินว่าต้องชดใช้แล้วเนี่ยถามว่ายอมรับความจริงไหมก็ไม่ยอมรับความจริงอีก ก็ไม่รู้จะว่ายังไง เออ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง ทำไมไม่ทำตัวเหมือนพ่อพระเอกแม่นางเอกล่ะ ทำไมไม่ทำตัวเหมือนเขาล่ะน้อมรับในคำตัดสินของศาล น้อมรับในคำตัดสินของศาล อืม ของแม่นางเอกนั้นเขาเขาชนะสองศาลนะ ของแม่นางเอกนั้นเขาเขาชนะทั้งสองศาลนะ อืม มันเป็นอย่างนั้นเขาก็น้อมรับนะเออ คุณต้องเข้าใจว่าก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาชนะสองศาลแล้วนะ อืม มันเป็นอย่างนั้น ถ้าจะดันทุรังสู้ก็แล้วแต่ นั่นแหละ เรื่องในเรื่องในเรื่องคดีของแพะเนี่ย มันสองศาลแล้วนะ <laughs> ไปดูดีๆ ไปดูดีๆในศาลชั้นต้นตัดสินอย่างไร ในศาลชั้นต้นตัดสินอย่างไรเกี่ยวกับคดีเรื่องแพะนะ ไปดูไปทำความเข้าใจดีๆ อืม ในศาลชั้นอุทธรณ์ไปดูดีๆ ว่าศาลตัดสินอย่างไร <coughs> อืม ยังจะดันทุรังอีกเหรอ โอ้นั่นแหละครับ ก็ว่ากันไป <coughs> อืม คงคงหาตังค์อะนะ หาตังค์ อืม นี่แหละผมว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะนะ เป็นผลผลเวรผลกรรม จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้พูดตรงๆนะ พูดตรงๆยายนี่นะ ยายเนี่ยไม่ได้เข้าข้างใครหรอกครับ แต่ยายอยู่กับความถูกต้อง ยายอยู่กับความถูกต้อง เออ ผมจะบอกให้ ยายเขาไม่ได้เข้าข้างใครนะ ยายเข้าข้างความถูกต้อง ปอบยานไปด่ายาย ด่ายายสาปแช่งยาย ผมในฐานะที่เป็นลูกผมก็พายายไปแจ้งความ ถามว่าผิดตรงไหน ไม่ได้ผิดเป็นหน้าที่ของลูกไหมเป็นหน้าที่ของลูก เป็นสิทธิ์ของใครเป็นสิทธิ์ของแม่ไหมเป็นสิทธิ์ของแม่ ที่จะไปแจ้งความ เออ ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เหมือนปอบยานบอกว่ายังไงนะยายเข้าน้ำเกลืออยู่ก็สะดุ้งขึ้นมารีบไปแจ้งความอันนั้นน่ะ มันคือการมโน อันนั้นคือ มหกรรมในการใส่ร้ายป้ายสีมันไม่ใช่ เออ ก็ยานด่าแม่ด่ายายด่าโคตรเหง้าสักการะ เขาก็เขาก็ไปรักษาสิทธิ์ ก็ไปแจ้งความดำเนินคดี หมายจับออกไหมไอ้หมายหมายใบแจ้งออกไหมออก ไม่เชื่อก็ไปถามสายน้ำดิ ไปถามพี่เดี่ยวก็ได้ที่ไปวันนั้น ก็ไปถึงบ้านไม่ใช่เหรอ <laughs> เออ มันเป็นอย่างนั้น ขออนุญาตเปิดนะครับยังไม่ได้ฟังมาก่อนนะเนี่ย
กรณีน้องชมพู่ยายบอกว่ายายไม่ไปทางไหนทั้งนั้นเพราะนั่นก็ลูกนี่ก็ลูกยายก็เลยอยู่ซื่อๆตรง